ทุกคนเดินบนเส้นทางของตัวเอง ไม่ใช่ของคุณ เราไม่เห็นเบื้องหลัง แต่กลับตัดสินตัวเองจากภาพเขา ต้นไม้แต่ละต้นโตเร็วช้าต่างกัน แต่มันก็เติบโตเหมือนกัน คุณมีคุณค่า แม้ไม่มีใครกดไลค์ให้ ความเข้มแข็งของคุณไม่ได้อยู่ในโพสต์ของใคร แม้ไม่มีใครเห็น แสงของคุณก็ยังสวยงาม ไม่มีเส้นทางไหนที่ช้าเกินไป ถ้ามันคือทางของคุณ ชีวิตคุณมีค่ามากกว่าการเปรียบเทียบ ถ้าคลิปนี้ทำให้หัวใจเธออุ่นขึ้นนิดนึง บางทีมันอาจจะช่วยหัวใจของใครอีกคนได้เหมือนกันนะ เก็บคลิปนี้ไว้ก็ได้นะ เผื่อวันไหนที่เธอลืมไปว่า ตัวเองก็เดินมาไกลมากแล้ว